สวัสดีค่ะ พบกับดีมนะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ดีมก็ตั้งใจนะคะ มา บันทึกเรื่องราวดีๆทางออนไลน์นะคะ ที่จะแบ่งปันแรงบันดาลใจที่ดีที่ดีมได้รับจากการอ่านหนังสือฟังเพลง เรียนรู้จากเรื่องราวต่างๆรอบตัวนะคะ ซึ่งรู้สึกว่าเป็นประโยชน์กับตัวเอง แล้วก็อยากบันทึกเก็บไว้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนที่ได้เข้ามาฟังนะคะ จะได้รับแรงบันดาลใจดีๆ แล้วก็ได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ ก็เริ่มต้นคลิปแรกนี้นะคะ ก็ดีมาแบ่งปันเรื่องราวนะคะ ของรายการสุทธิชัยไลฟ์นะคะ ของ
ท่านอาจารย์
นี่ค่ะ
สอนอะไรได้มากเหลือเกินคุณโยมสุทธิชัยมันจะมีท่านเล่าเรื่องเซนไปเยอะมากนะ
เห็นไหมเอ่ย ค่ะ เป็น วันที่ 14 กุมภาพันธ์นะคะ ก็คือเมื่อวานตอนเช้านะคะ ก็จะเป็นทุกเช้าวันอาทิตย์ที่คุณสุทธิชัยนะคะ จะได้สนทนานะคะ เรื่องราวที่เป็นประโยชน์นะคะ กับ ท่านมหาวุฒิชัยวชิระเมธีนะคะ หรือที่พวกเรารู้จักกันดีว่าววชิระเมธีนี่แหละนะคะ ก็เบื้องต้นต้องบอกก่อนว่าพี่ดิมมีความประทับใจในทั้งสองท่านเนี่ยเป็นทุนอยู่แล้วนะคะ ก็ถึงได้ติดตามนะคะ ฟังรายการนี้นะคะ ทำไมถึงประทับใจท่านวอนะคะ ก็ขออนุญาตเรียกท่านนะคะ ในชื่อเรียกที่คุ้นชินนะคะ ทำไมถึงประทับใจท่านวอ แล้วก็คุณสุทธิชัยนะคะ ก็ อ่านหนังสือธรรมะของท่านมาก็เยอะนะคะ รู้สึกว่าท่านก็เป็น หนึ่งในปูชนียบุคคลเลยที่ทำให้ธรรมะของพระพุทธเจ้าค่ะ ได้เข้าถึงเราได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วพอได้ฟังท่านเทศน์บ่อยๆ แล้วฟังเรื่องราวชีวิตของท่านในวัยเด็กอะค่ะ ก็ได้รับแรงบันดาลใจกับตัวเองเหมือนกันนะคะ ในวัย 43 ที่ทำให้เรากล้าคิดกล้าฝันแล้วก็ มีความเพียรพยายามและมีความเชื่อว่าเราอะก็เป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นได้ทุกๆวันนะคะ สิ่งที่ประทับใจก็คือท่านเคยได้เล่าเรื่องราวสมัยเด็กๆอะค่ะ ที่ท่านอยู่ที่เชียงรายใช่ไหมคะ พี่ดีมอะค่ะ ก็ ฟังท่านเล่านะคะ เรื่องราวตอนที่เชียงรายกำลังมีสนามบินใหม่ๆอะค่ะ แล้วก็ท่านเป็นเด็กเนาะ ไปดูเปิดสนามบินนะคะ ใจก็นึกว่าการไปดูอะจะได้ขึ้นไปบนเครื่อง ได้แบบทดลองนั่งเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ปรากฏว่าท่านก็คือได้อยู่ห่างๆเนอะ แล้วก็ได้ดูสนามบินดูเครื่องบินล่อนลงล่อนขึ้นนะคะ ก็ การที่เด็กบ้านนอกคนหนึ่งเนาะจะมีโอกาสได้ขึ้นเครื่องนะวันนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ดูไกลตัวค่ะ แต่เพราะความ รักนะคะใน การเขียนนะคะ การถ่ายทอดธรรมะนะคะ ก็ทำให้ท่านนะคะ ได้เป็นพระธรรมทูตเนาะจนถึงขนาดที่ในวันหนึ่งของภายภาคหน้าค่ะ ก็การบินไทยก็ได้เชิญให้ท่านนะคะ เป็นเขาเรียกว่าแขก VIP เนาะที่สามารถที่จะใช้บริการนั่งเครื่องอะค่ะ แล้วก็ท่านก็มีโอกาสได้ไปเทศเนาะ ข้ามน่านฟ้าประเทศไทยเนาะไปสร้างคุณูปการให้ในทั่วโลกอีกด้วยซ้ำไปนะคะ ก็ทำให้พี่ดีมรู้สึกว่าคนเราเนาะต้องกล้าฝันนะคะ ในวันที่ท่านยังเด็กๆอะท่านมีความเชื่อมีความ เพียรพยายามแล้วก็ทำให้ท่านประสบความสำเร็จมากๆนะคะส่วนคุณสุทธิชัยหยุ่นนะคะเราก็ได้เห็นแล้วนะว่าท่านก็เป็น ปูชนียบุคคลในแวดวงข่าวนะคะจนแบบเขียนหนังสือใช่ไหมคนบ้าข่าวอะค่ะ จนทุกวันเนี้ยพี่ดิมก็เรียนในสายงานของ นิเทศศาสตร์มาใช่ไหมคะเรียนตรีที่เรียนโทที่นิเทศมาก็รู้สึกว่ายุคนี้ค่ะการที่ สื่อกระแสหลักอะค่ะโดน disrupt ด้วยออนไลน์อะค่ะมันก็เป็นเรื่องที่โดนกันเยอะมากนะคะ แล้วคุณสุทธิชัยหยุ่นนะคะด้วยอายุเท่านี้ค่ะท่าน ยืนหยัดเนาะในแวดวงข่าวอะค่ะแล้วก็ ไม่ยอมโดน disrupt นะคะด้วย สื่อใดๆนะก็ออนไลน์นะคะ แม้อายุเท่านี้อะค่ะก็ทำไลฟ์นะคะ Twitter คือท่านทันยุคทันสมัยและปรับตัวไวอะค่ะทำให้พี่ดิมรู้สึกว่าเฮ้ยคนเราอะคือถ้าเราอะมีความพยายามมุ่งมั่นนะคะอายุเท่าไหร่อะค่ะเราก็ยังมีชีวิตชีวาอยู่ได้อะแล้วก็เห็นท่านแบบว่าอุ๊ยทำงานข่าวเนอะทางออนไลน์แบบว่าตลอดทั้งวันด้วยความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึก ประทับใจแล้วก็ชื่นชมแล้วก็เห็นท่านก็เป็นอีกหนึ่งแบบอย่างนะคะที่ถ้าเราอายุเยอะไปกว่านี้ตอนนี้43ใช่ไหมคะ53 63ก็ยังอยากมีไฟแบบคุณสุทธิชัยอยู่นะคะแล้วก็เข้าสู่หัวข้อวันนี้นะคะวาเลนไทน์วาเลนธรรมนะคะก็เชิญชวนทุกคนเข้าไปฟังนะคะ ในวันนี้ค่ะไม่ได้พูดถึงเรื่องความรักแบบหนุ่มสาวนะคะแต่หัวข้อของวันนี้เป็นเรื่องของความรักในงานที่ทำอะค่ะ จนทำให้ ท่านววชิรเมธีอะค่ะได้ก่อเกิดโปรเจกต์ดีๆที่จังหวัดเชียงรายบ้านเกิดของท่านเนาะกับอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งปูชนียบุคคลที่มีความรักในงานศิลปะเนาะแล้วก็ทุ่มเททั้งชีวิตกับสิ่งที่รักอะค่ะจนประสบความสำเร็จอะค่ะ ก็ทำให้มีเรื่องราวมากมายในEP นี้ของรายการสุทธิชัยไลฟ์นะคะแต่ว่า ประโยคที่พี่ดิมประทับใจและอยากแบ่งปันก็คือประโยคที่คุณสุทธิชัยเล่าเรื่องราวของตัวเองตอนที่ไปสมัครงานที่ หนังสือพิมพ์นะอยากเป็น journalist นะคะเป็นหนึ่งในกองบรรณาธิการทำหนังสือพิมพ์นี่แหละนะคะแล้วก็ พยายามทำทุกอย่างนะเพื่อให้ได้รับคัดเลือกอะค่ะทั้งที่ตอนนั้นก็ยังเรียนไม่จบนะคะแล้วก็คุณสุทธิชัยใช้คำว่า ถ้ามากที่สุดแล้วเนาะของ ความล้มเหลวในสิ่งที่ทำอะมันคือกลับมามีชีวิตอยู่เท่าเดิมอะค่ะ ทำไมเราถึงจะไม่ไขว่คว้าโอกาสแล้ว ลองทำให้เต็มที่อะคะในเมื่อความล้มเหลวที่มากที่สุดอะความเสียหายที่มากที่สุดที่จะเกิดคือแค่กลับไปมีชีวิตเหมือนเดิมอะค่ะเพราะฉะนั้นก็ทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่คุณสุทธิชัยพูดให้ฟังอะค่ะทำให้เรารู้สึกการไม่กลัวความล้มเหลวอะมันดีจังเลยอะค่ะแล้วก็มากที่สุดก็คือถ้าความเสียหายคือแค่กลับไปมีชีวิตอยู่อย่างเดิมอะเพราะฉะนั้นกลัวอะไรกลัวทำไมอะคะเพราะในเมื่อถ้าไม่ทำอะไรเราก็มีชีวิตเหมือนเดิมอยู่แล้วนะคะกับ อีกประโยคนึงนะคะที่ท่านววชิรเมธีพูดถึงหนังสือเรื่อง ขุมทรัพย์สุดปลายฝันเนาะ The Alchemist ที่บอกว่าโหตั้งใจทำเต็มที่เนาะจน สวรรค์จักรวาลเข้าข้างเราอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นเรื่องราวการต่อสู้ดิ้นรนนะของคุณสุทธิชัยนะจนทำให้ได้ยืนยงอยู่ในแวดวงข่าวจนถึงทุกวันนี้เนาะเพราะว่าหลายอย่างที่ท่านตัดสินใจทำแล้วก็ซื่อสัตย์ต่ออาชีพของนักข่าวอะค่ะทำให้แม้แต่จักรวาลก็ยังเลือกที่จะเข้าข้างนะคะก็เชิญชวนทุกคนนะพี่ดิมก็ได้แรงบันดาลใจดิมก็ได้แรงบันดาลใจว่าเราก็ ทำเต็มที่ซิดูซิว่า แค่ไหนนะที่ทำให้จักรวาลเข้าข้างเรานะคะก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะว่า ถ้าสิ่งที่เลวร้ายที่สุดเนอะความล้มเหลวที่มากที่สุดเนี่ยคือแค่กลับไปใช้ชีวิตอยู่เท่าเดิมอะค่ะและทำเต็มที่จนจักรวาลเข้าข้างเราอะค่ะคิดว่าสองอย่างนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจที่ดีที่โควิดเนี้ยค่ะเราจะผ่านแล้วก็มีชีวิตที่ดีๆไปด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะ